สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับนี้ผมจะมาแกะกล่องตัว ไมค์ไร้สายนะครับ เห็นมันราคาถูกดีใน Shopee นะครับตัวนี้อยู่ที่329มีค่าส่ง35แต่ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันได้ coin คืน 20% แล้วก็ ร้านค้าก็ลดอีก15 บาทนะครับก็เหลือประมาณ200เกือบ280นะครับเป๊ะๆจำไม่ค่อยได้เหมือนกันก็ส่งไม่ช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ไวมากนะ มันมีให้เลือกนะครับระหว่างเป็น Type C กับเป็น Lightning นะครับแต่ผมเลือกเป็น Lightning แต่ รูปหน้าปกเนี่ยไม่เป็น Type C มานะมาแกะดูกัน ก็เป็นแต่ก็ไม่ผิดนะครับส่งเป็น Lightning นะครับสำหรับiOS ผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับแต่หน้ากล่องทันทำเหมือนกัน ก็ตัวเล็กมากเลยนะครับนิดเดียวเองแค่นี้เองนะครับแต่ไม่รู้ใช้เป็นยังไงต้องมาดูอีกทีนะครับ ปึ๊บในกล่องก็มี2ตัวนะเบามากเลยอย่างของเล่นเลย ไม่รู้ ต้องมาลองดูว่าใช้ได้ไหมในกล่องก็ มีสายชาร์จแต่สายชาร์จเป็น USB-C นะครับ มีอื่นไหมไม่มีนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวก็ค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างเบามากเลย ชาร์จตรงนี้นะครับตรงท้ายตรงนี้ นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องชาร์จนะครับ ตัวนี้ที่สังเกตว่ามันจะมีช่องตรงนี้ตัวนี้เป็น Lightning นะครับก็คือ เราสามารถเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ iPhone เราใช่ไหมครับแล้วเราก็ ตัวนี้ก็ยังชาร์จได้อยู่ก็คือสามารถแบบว่าเราถ้าเอาใครตั้งไลฟ์นานๆนะครับก็สามารถใช้ไปชาร์จไปได้นะครับ สวัสดีครับนี่ผมก็จะมา test ตัว ไมค์นะครับไมค์เหน็บปกเสื้อ test ดูครับเป็นเสียงเป็นยังไงครับเดี๋ยวก็ค่อยๆถอยไปนะครับ ยังอยู่นะเสียงยังอยู่ไหมครับ test ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวขอ test นิดนึงว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เสียบนะครับ ไปไกลแล้วเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็มีรถยนต์วิ่งแต่เช้าๆอยู่นะครับรถก็ยังวิ่งไม่ค่อยเยอะ จะดูว่ามันมีเสียง รถยนต์มันจะโดนดูดเข้ามาเปล่าตอนพูดนะครับ ก็ยัง โอ้แดดแรงเนาะ อันนี้รถบรรทุกวิ่งเข้ามานะครับ เสียงดังมากเลย มันเข้ามากวนไหม นะครับ เทียบกับเสียงที่ผมพูดนะมันจะตัดเสียงดีไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับผมยืนอยู่ประมาณ กี่เมตรเนี่ย ก็หลายเมตรอยู่นะครับเดี๋ยวเดินมาสุดๆเลยนะ โอ้ไม่รู้จับได้ไหมครับพอดีใช้กล้องหน้า มองไม่เห็นกล้องเหมือนกันนะมายืนไกลมากแล้วเนี่ย นะครับก็ทดสอบเสียงแล้วกันนะแล้วก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับว่าเป็นยังไงใช้ได้ไหม